จากคนขับรถให้กับหัวหน้าแก๊งมาเฟีย จนเขานั้นได้มาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจนี้ทำให้เขามีเงินทองมากมายมหาศาล แต่การทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายก็ต้องเสี่ยงเอามากๆ ชายคนนี้กลับมองว่าถึงมันจะเสี่ยง แต่ก็ทำให้เขามีเงินทอง มีอำนาจ มีทุกอย่างได้ แล้วเส้นทางของเขาจะเป็นอย่างที่เขาวาดฝันเอาไว้หรือไม่ แล้วศัตรูของเขาทั้งตำรวจและแก๊งมาเฟียแก๊งอื่นจะเข้ามาเล่นงานเขาได้ยังไง เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับกับหนังเรื่อง โคตรคนตัดคมมาเฟีย เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม วี ไอ ยู Premium อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจ แอดจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา แอด แคท โฟร์ เค นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ช่วงสงครามเวียดนามที่กำลังปะทุขึ้นมาอย่างดุเดือด กำลังพลทหารที่อยู่แนวหน้าที่กำลังรบกับทหารเวียดนามที่เต็มไปด้วยกับดักและการซุ่มโจมตีที่ทหารอเมริกาไม่เคยได้พบเจอมาก่อน ทำให้การสู้รบจึงยากลำบากเข้าไปอีก ทั้งอย่างสภาพอากาศที่เวียดนามก็ไม่ได้เหมาะสมกับทหารอเมริกา ทหารอเมริกาก็เริ่มจะหมดหวัง เหนื่อยล้าจากการสู้รบ จนในที่สุดก็ต้องหาความสุขให้ตัวของพวกเขาเอง และนั่นก็คือยาเสพติด ซึ่งตอนนี้ยาเสพติดก็กำลังแพร่ระบาดในเหล่าทหารเป็นจำนวนมาก และในชาวอเมริกาที่อยู่ในประเทศของพวกเขาเองด้วย และในตอนนั้นก็อยู่ในช่วงมาเฟียครองเมือง และมาเฟียที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในเมือง นั่นก็คือบ๊อบบี้จอห์นสัน เจ้าพ่อใหญ่ของเขตฮาเลม เขาทำธุรกิจผิดกฎหมายมามากมาย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คอยช่วยเหลือคนจนอยู่เสมอ บ๊อบบี้ใช่ว่าจะรวยมาตั้งแต่เกิด เขาทำงานดิ้นรน ทำทุกอย่างไม่ว่าจะถูกหรือผิดกฎหมายก็ตาม จนเขามีเงินทอง มีอำนาจมาได้ถึงขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองเคยเป็นใครมาจากไหน โดยบ๊อบบี้จะมีคนขับรถให้กับเขาที่อยู่เคียงข้างเขาไปทุกที่ ชายคนนี้เขามีชื่อว่าแฟรงค์ลูคาส ด้วยแฟรงค์เขาขับรถให้กับบ๊อบบี้มานานนับสิบปี จึงได้รู้เรื่องราวของบ๊อบบี้เป็นอย่างดี บ๊อบบี้ที่รักแฟรงค์เหมือนกับญาติพี่น้องคนหนึ่ง บ๊อบบี้จะคอยสอนแฟรงค์อยู่เป็นประจำ แฟรงค์เริ่มเรียนรู้การทำธุรกิจต่างๆของบ๊อบบี้ และความยั่งยืนของบ๊อบบี้ก็ใกล้จะจบสิ้นลงแล้ว บ๊อบบี้มีอาการป่วยหนัก และเขาก็อยู่ได้ไม่นาน เขาก็ได้จบชีวิตลง ทิ้งไว้แต่ความทรงจำดีๆที่มีต่อแฟรงค์ ส่วนแฟรงค์เขาขับรถให้กับบ๊อบบี้มานานนับสิบห้าปีเขาผูกพันกับบ๊อบบี้เป็นอย่างมากและเขาก็จะไม่ลืมบ๊อบบี้ที่เคยสั่งสอนเขามาทุกอย่าง และในงานศพของบ๊อบบี้พวกชาวแก๊งต่างๆมากมายก็มาแสดงความเสียใจ แต่บางคนก็ดีใจที่บ๊อบบี้ได้ตายไปพวกเขาจะได้ทำธุรกิจอย่างเต็มที่สักทีไม่ต้องมากลัวใครอีกต่อไปแล้วอย่างเช่นแก๊งลูเคซี่หัวหน้าแก๊งที่มีชื่อว่าโดมินิก และอีกแก๊งหนึ่งก็คือแก๊งจอมแสบแห่งฮาเลมเขามีชื่อว่านิกกี้บาลันและพวกนักการเมืองใหญ่ๆคนใหญ่คนโตของประเทศก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ บ๊อบบี้ก่อนที่เขาจะตายเขาได้บอกกับเพื่อนของเขาอย่างวิลเลียมไปว่าให้วิลเลียมคอยดูแลแฟรงค์ด้วยแฟรงค์เขาทำงานดีและไม่อยากให้แฟรงค์ต้องเดือดร้อนหลังจากที่บ๊อบบี้ได้จากไป ตัดฉากมายังนักสืบโรเบิร์ตเขาอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดด้วยโรเบิร์ตไม่ต้องการจะอยู่ในจุดนี้อีกต่อไปแล้วเขาจึงใช้เวลาวันหยุดเพื่อไปเรียนกฎหมายจุดประสงค์ของเขานั่นก็คือการเป็นทนายความหลังจากเรียนเสร็จเขาก็ออกทำงานตามปกติเหมือนเดิม โดยโรเบิร์ตเขามีคู่หูที่มีชื่อว่านักสืบเจที่คอยทำงานร่วมกันมาหลายปี จนมาวันหนึ่งทั้งคู่มีหมายจับชายคนหนึ่งที่อดีตเคยเป็นเพื่อนกับโรเบิร์ตมาก่อนแต่ตอนนี้โรเบิร์ตเขาไม่สนเรื่องมิตรภาพแล้วผิดก็คือผิดทั้งคู่จึงบุกเข้าไปจัดการจับตัวเขาไว้ได้โรเบิร์ตอยากจะรู้เรื่องของแก๊งมาเฟียที่ขายยาเสพติดในเมืองแห่งนี้มีแก๊งไหนบ้างที่กำลังเป็นใหญ่ที่อยู่ในเมืองแห่งนี้จนโรเบิร์ตได้ข้อมูลมาว่าพวกมันจะขนเงินใส่ท้ายรถแล้วเอาไปจอดในที่ที่หนึ่งแล้วให้อีกคนมาเอาเงินไป ทั้งคู่จึงนั่งซุ่มดูเงินอยู่นานเงินอยู่ในรถคันนั้นไม่รู้ว่ามีมากเท่าไหร่จนโรเบิร์ตทนไม่ไหวที่จะมารอแบบนี้เขาตรงไปยังรถแล้วเปิดท้ายรถออกมาและก็ได้เห็นเงินจำนวนมากเขาไม่คิดเลยว่าจะมีเงินมากมายขนาดนี้จนความโลภเริ่มเข้าครอบงำนักสืบเจเขาต้องการเงินพวกนี้เพื่อออกจากวงการตำรวจ แต่โรเบิร์ตกลับไม่เห็นด้วยเงินพวกนี้เป็นเงินของพวกค้ายาไม่สามารถที่ทำแบบนั้นได้ทำให้นักสืบเจไม่พอใจที่โรเบิร์ตไม่เห็นด้วยกับเขา โรเบิร์ตจึงตัดสินใจนำเงินทั้งหมดไปยังโรงพักนับเงินให้ทุกคนได้เห็นเพื่อความบริสุทธิ์ใจของเขาเองแต่ตำรวจบางคนเขาก็มองว่าพวกเขาเป็นฮีโร่แต่บางคนก็มองว่าพวกเขาโง่ที่ไม่เอาเงินแล้วก็หนีไปนี่มันเงินเกือบหนึ่งล้านเหรียญ ในการทำแบบนี้ของโรเบิร์ตทำให้นักสืบเจคู่หูของเขาก็เริ่มไม่พอใจกับการกระทำของโรเบิร์ตที่ควรเอาเงินแล้วก็หนีไป ตัดฉากมายังกองบัญชาการตำรวจนิวยอร์กนักสืบทูโปและพรรคพวกของเขาได้เข้าไปในห้องเก็บหลักฐานและทำการเบิกยาเสพติดที่ยึดมาได้ออกมาโดยสิ่งที่นักสืบทูโปทำก็คือพวกเขาแกะมันออกมาแล้วทำการผสมเข้าไปใหม่ให้มันเจือจางเน้นปริมาณมากขึ้นความบริสุทธิ์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือจริงๆก็แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วเอายาพวกนี้ไปขายกับพวกแก๊งมาเฟียเจ้าของยาที่พวกตำรวจยึดมาได้ นักสืบทูโป้ทำแบบนี้อยู่เป็นประจำถ้าอยากจะทำธุรกิจอยู่ในเขตของเขาต้องจ่ายเงินใครอยากจะทำธุรกิจผิดกฎหมายแล้วไม่ให้โดนจับต้องมีเงินมาแลกเปลี่ยนนี่ก็คืออาชีพของนักสืบทูโป้ ตัดฉากมายังแฟงด้วยเขาเรียนรู้ธุรกิจจากบ๊อบบี้มานานรู้วิธีการทำธุรกิจทำให้แฟงเริ่มคิดจะทำธุรกิจในการค้ายาซึ่งในช่วงนั้นยากำลังระบาดเป็นอย่างมากเขาจึงเริ่มหาแหล่งผลิตที่ดีที่สุดโดยแฟงมีญาติพี่น้องคนหนึ่งเป็นทหารอยู่ที่เวียดนามเขามีชื่อว่าเนตตอนนี้เขาเปิดคลับอยู่ที่กรุงเทพในประเทศไทยมีกิจการที่ใหญ่โตแฟงจึงพาพวกทหารสองนายไปลองยาของแฟงเองโดยที่นี่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเล็กท็อปเป็นคนคอยดูแลที่นี่ ยาพวกนี้ถูกเจือจางความแรงของยาจึงได้หายไป ทหารจึงบอกไปว่าที่เวียดนามมียามากมายและแรงกว่านี้หลายเท่าปัญหายาเสพติดที่อยู่เวียดนามหนักกว่ากัญชาเป็นอย่างมากทหารอเมริกาหนึ่งในสามกำลังลองเสพมันอยู่ยาพวกนี้กระจายไปทั่วในกรุงเทพไซง่อนและที่อื่นทั่วเวียดนามและในประเทศไทย โดยยาบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากที่นั่นทำให้แฝงสนใจและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแฝงเขาจะขนยามาจากเอเชียบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านคนกลางรับจากผู้ผลิตโดยตรงเข้าถึงตัวของเขาเต็มๆจะทำให้เขาสามารถขายยาที่ถูกและดีกว่าของเจ้าอื่นในตอนนี้ได้แฝงจึงโทรหาทหารเนตที่อยู่ในกรุงเทพโดยแฝงจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเพื่อคุยถึงเรื่องยากับเนต ตัดฉากมายังนักสืบโรเบิร์ตการงานของเขาในตอนนี้กำลังไปได้ด้วยดีแต่ด้านครอบครัวเขากลับล้มเหลวเอามากๆเขามีเรื่องกับภรรยาเรื่องการใช้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกซึ่งตอนนี้พวกเขาได้หย่าร้างกันแล้ว เรื่องทั้งหมดมันก็มาจากที่โรเบิร์ตไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเอาแต่ทำงานและอย่างเจ้าชู้ออกมากๆจนภรรยาของเขาทนไม่ไหวจึงขอหย่าร้างและเธอจะดูแลลูกเองแต่โรเบิร์ตก็ไม่ยอมเขาอยากจะดูแลลูกเหมือนกันทำให้ได้มีการฟ้องร้องเรื่องสิทธิการเลี้ยงดูลูกและนี่ก็คือมรสุมชีวิตของโรเบิร์ตที่เขาต้องเผชิญมันโรเบิร์ตเขาตั้งใจอ่านหนังสือเป็นอย่างมากเพื่อสอบเป็นทนายความอนาคตของเขาตั้งใจไว้ว่าจะออกจากการเป็นตำรวจและอยากมีอาชีพเป็นทนายความเขาทำข้อสอบอย่างมั่นใจและต้องทำมันให้ได้ ส่วนแฟรงค์เขาก็เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วเขาเข้าไปในคลับของเนทเพื่อไปคุยกับเนทเนทจึงติดต่อพ่อค้าที่ขายยาพวกนี้มาคุยกับแฟรงค์แฟรงค์บอกความต้องการตัวเองไปว่าเขาต้องการหนึ่งร้อยกิโลพ่อค้าก็บอกไปว่ามันหาไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้าต้องการจริงๆเขาจะรวบรวมหลายที่มาให้แต่ไม่มีทางบริสุทธิ์เต็มร้อยอย่างแน่นอนแต่แฟรงค์เขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเขาต้องการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าอย่างนั้นก็ต้องบุกไปถึงผู้ผลิตนั่นคือเป้าหมายของเขา พวกเขาจึงออกเดินทางไปในป่าในสามเหลี่ยมทองคำสถานที่ผลิตยาชื่อดัง พวกแฝงเข้าไปในป่าลึกจนไปเจอหัวหน้าใหญ่ของฐานผลิตที่ใหญ่ที่สุดในสามเหลี่ยมทองคำแฝงได้เข้าไปคุยกับเขาหัวหน้าใหญ่พยายามถามหาข้อมูลของแฝงเพราะก็ต้องมั่นใจกับแฝงก่อนที่จะทำธุรกิจร่วมกันแฝงจึงบอกความต้องการของเขาไปว่าเขาต้องการยาหนึ่งร้อยกิโลและหัวหน้าใหญ่ก็ตอบตกลงพวกแฝงได้ยาไปหนึ่งร้อยกิโลถ้าหลอดนี้ผ่านไปถึงอเมริกาได้แฝงจะสั่งมาเรื่อยๆแต่ปัญหาก็ตามมาปัญหาที่ว่านั้นก็คือจะขนยาพวกนี้กลับอเมริกาได้ยังไง และมีทางเดียวที่ทำได้นั่นก็คือการขนส่งทางเครื่องบินกับพวกทหารอเมริกาแฝงต้องติดสินบนพวกทหารหลายคนเพื่อให้ขนยาพวกนี้กลับไปยังอเมริกาเขาต้องลงทุนจ่ายหนึ่งแสนเหรียญในการขนยาครั้งนี้แฝงจะกลับไปรออยู่ที่อเมริกาไปรอรับยาที่โน่นให้เนสส่งยาไปกับเครื่องบินของทหารและดูเหมือนว่าการขนส่งในครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ตัดฉากไปยังนักสืบโรเบิร์ตเขาได้รับโทรศัพท์จากคู่หูของเขาอย่างนักสืบเจที่ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาใหญ่นักสืบเจได้บอกกับโรเบิร์ตไปว่าเขายิงคนผิวสีตายในห้องพักคนนั้นแล้วออกมาจากที่นี่ไม่ได้เพราะชาวบ้านกำลังโมโหเป็นอย่างมากและรออยู่ที่หน้าประตูห้องถ้าเขาออกไปเขาต้องโดนประชาทัณฑ์อย่างแน่นอนโรเบิร์ตจึงรีบไปที่นั่นพอเขาเข้าไปถึงก็เจอชาวบ้านจำนวนมากที่กำลังรอดูเหตุการณ์โรเบิร์ตจึงเข้าไปยังห้องและก็ไปเจอศพของชายคนหนึ่งเขาถูกยิงจนตายถ้าคนข้างนอกรู้ว่าคนขาวฆ่าคนผิวสีพวกเขาต้องถูกทำร้ายอย่างแน่นอนโรเบิร์ตจึงต้องคิดหาวิธีออกไปจากที่นี่จนเขาคิดออกโรเบิร์ตจึงสั่งให้เอาศพขึ้นรถเข็นทำทีว่าเขายังไม่ตายแล้วพาเขาออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดทุกอย่างทำตามที่โรเบิร์ตสั่งและพวกเขาก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยโรเบิร์ตจึงสงสัยว่าทำไมนักสืบเจต้องไปอยู่ที่นั่นด้วยจนเขารู้มาว่านักสืบเจติดยาอย่างหนักเขาไปปล้นพวกขี้ยาเพื่อหาเงินกับพวกขี้ยานักสืบเจจึงขอร้องโรเบิร์ตว่าอย่าแจ้งกับพวกตำรวจถ้าทำอย่างนั้นเขาต้องซวยเอาแน่ๆแต่โรเบิร์ตเขาก็ต้องทำในเมื่อผิดก็ต้องรับโทษนักสืบเจที่กลัวความผิดเขาจึงได้ตัดสินใจกระโดดลงมาจากรถแล้วก็หลบหนีไปและนี่ก็คือครั้งสุดท้ายที่โรเบิร์ตจะได้เจอคู่หูคนนี้ ตัดฉากมายังแฟรงค์ตอนนี้ยาของเขาเข้ามาถึงอเมริกาเครื่องบินทหารลงจอดและซ่อนยาหนึ่งร้อยกิโลกับเครื่องบินทหารล็อตแรกของเขาพอมาถึงแฟรงค์ก็ทำการทดสอบยาพวกนี้ทันทีและมันก็เป็นยาบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิ่งเจือปนใดๆและแฝงก็เริ่มกระจายสินค้าไปทั่วเมืองเขาเริ่มปล่อยยาไปยังสถานที่ต่างๆโดยยาตัวนี้เขาตั้งชื่อว่าบูแมจิกโดยราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและยังเป็นยาบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยิ่งสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับแฝงเป็นอย่างมากตามถนนตอกซอกซอยมีแต่ยาของเขาเต็มไปหมดเขามีเงินมหาศาลมีอำนาจในการตลาดจนไม่มีสินค้าตัวไหนดีไปกว่าสินค้าของแฝงในขนาดนั้น ตัดฉากมายังโรเบิร์ตเขาได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ว่าคู่หูของเขาอย่างนักสืบเจได้เสียชีวิตลงไปแล้วในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งสาเหตุของการตายก็คือการเสพยาเกินขนาดโรเบิร์ตจึงเข้าไปดูศพและไปเจอกับซองยาเสพติดมันเป็นสินค้าใหม่ในเมืองนี้ตอนนี้ยาตัวนี้กำลังระบาดหนักไปทั่วเมืองจนมีผู้กองนุกเข้ามาหาโรเบิร์ตและบอกกับเขาไปว่าพวกเขาอยากจะตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาเพื่อปราบปรามยาเสพติดให้หมดโดยโรเบิร์ตจะเป็นคนนำทีมและหาลูกทีมเองโดยหน่วยนี้จะขึ้นตรงกับผู้กองหนูคนอื่นไม่เกี่ยวและให้ใช้อำนาจอย่างเต็มที่ในการล่าตัวพ่อค้ายาเสพติดมาให้ได้ ตัดฉากมายังแฝงที่ตอนนี้เขามีเงินมีบ้านหลังใหญ่ที่ได้มาจากยาบูแมจิกที่กำลังโด่งดังไปทั่วเมืองแฝงจึงโทรหาญาติพี่น้องของเขาให้เข้ามาอยู่ด้วยกันโดยแฝงเป็นพี่คนโตสุดเขามีน้องอยู่ห้าคนมีแม่แต่พ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วและมีญาติพี่น้องอีกเป็นโหลเขาให้ทุกคนมาอยู่รวมกันจนเป็นครอบครัวใหญ่ของแฝงที่แฝงได้ดึงพี่น้องเข้ามาก็เพื่อต้องการให้พี่น้องทำงานให้กับเขาเพราะแฝงเองไว้ใจพี่น้องมากที่สุดในตอนนี้ ตัดฉากมายังโรเบิร์ตเขาออกตามหาลูกทีมจนมาได้คนตามที่เขาต้องการทั้งบ้าดีเดือดมีความรู้เรื่องยาเสพติดทุกชนิดรู้จักคนเยอะมีเส้นสายที่เข้าไปถึงพ่อค้ารายใหญ่ได้และพวกนี้คือทีมของโรเบิร์ต ส่วนแฝงก็ชวนญาติพี่น้องของเขาเข้ามารู้จักกับธุรกิจของเขานั่นก็คือยาเสพติดจะให้ญาติพี่น้องของตัวเองช่วยทำธุรกิจนี้เพราะเขาไว้ใจพี่น้องของเขามากที่สุด โดยแฝงจะเปิดธุรกิจต่างๆเพื่อจะบังหน้าและให้เป็นสถานที่ในการปล่อยยาเพื่อจะได้ตบตาพวกตำรวจ ส่วนทีมของโรเบิร์ตพวกเขาได้ซื้อยามาจากสองแหล่งที่ต่างกันเพื่อมาทดสอบโดยยาที่มีชื่อว่าบูแมจิกเป็นยาที่บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยาของเจ้าอื่นมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่บูแมจิกกลับขายราคาที่ถูกกว่าครึ่งมันก็ดูน่าแปลกพวกเขาจึงตกใจว่าทำไมยาดีขนาดนี้แต่กลับขายในราคาที่ถูกและนั่นก็คือเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือบูแมจิก ส่วนแฟงก็เริ่มมีเงินทองก็ทำการเปิดธุรกิจขับบาร์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแห่งนี้จนเขาได้ไปเจอกับสาวสวยเธอคนนี้เธอมีชื่อว่าเอวาดูเหมือนว่าทั้งคู่จะตกหลุมรักกันและตกลงเป็นแฟนกันในที่สุด ตัดฉากมายังนักสืบโรเบิร์ตพวกเขาลงมือเขียนแผนผังพวกขายยาเสพติดทุกคนในเมืองแต่กลับไม่มีแฟรงค์ลูคาสเพราะทุกคนไม่รู้ว่าเขาคือใครกันแน่ ส่วนยาของเขาก็เพิ่งจะมีชื่อเสียงออกมาในตอนนี้และโรเบิร์ตก็ได้จดหมายฉบับหนึ่งและจดหมายฉบับนี้ก็คือการสอบการเป็นทนายความเขาสอบผ่านแล้วความฝันของเขาเป็นจริงและงานสุดท้ายของเขาก็คือการโค่นล้มพวกมาเฟียยาเสพติดให้ได้ แฟรงค์ลูคัสเริ่มมีตลาดที่ใหญ่ออกไปอีกทำให้แฟรงค์ต้องการยาจากผู้ผลิตมากยิ่งขึ้นแฟรงค์ต้องจ้างพวกทหารขนยาและยาของแฟรงค์ก็ได้หลั่งไหลเข้ามาอเมริกาจำนวนมากทั้งในย่านเบอร์แกนเคาน์ตี้นิวเจอร์ซีย์ย่านบรูคลินย่านบรองซ์เงินมากมายจากสินค้าของแฟรงค์ก็ยิ่งเข้ามาหาแฟรงค์ไม่หยุด จนมาวันหนึ่งโดมินิกจากแก๊งลูเคซี่ได้เข้ามาชวนแฟรงค์ไปทำธุรกิจร่วมกันโดมินิกจะช่วยแฟรงค์ขยายอาณาเขตไปยังเมืองนิวยอร์กโดยแผนการธุรกิจมีอยู่ว่าแฟรงค์ขายยาให้กับเขาแล้วเขาจะเอาพวกนี้ไปขายต่อให้มันก็เหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางและตอนนี้แฟรงค์ขายยาให้กับพวกขี้ยาโดยตรงยาดีราคาถูกหาไม่ได้อีกแล้วโดมินิกมีคนมากมายเขามีแผนจะปล่อยยาไปทั่ว แอล เอ ชิคาโก ดีทรอยต์ ลาสเวกัสขยายตลาดให้ทั่วประเทศถ้าทำอย่างนั้นได้ยาบูแมจิกจะดังไปทั่วประเทศอย่างแน่นอน วันที่ แปด มีนาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีการชกมวยระดับประเทศคนดังมากมายเข้าไปดูการชกมวยคู่นี้โรเบิร์ตจึงคิดว่าต้องมีพวกมาเฟียพวกค้ายาระดับสูงต้องเข้าไปดูอย่างแน่นอนเขาจึงเข้าไปเก็บข้อมูลจนเขาก็ได้ไปเจอกับแฟรงค์เขาได้นั่งใกล้ชิดขอบเวทีสิทธิพิเศษและรู้จักกับนักมวยชื่อดังด้วยแฟรงค์จึงเป็นจุดสนใจของโรเบิร์ตเขาจึงเริ่มเก็บข้อมูลของแฟรงค์ว่าชายคนนี้เป็นใครทำไมมีอำนาจมากขนาดนั้น ส่วนนักสืบทูโปก็เพิ่งจะเคยเห็นแฟรงค์เหมือนกันโดยแฟรงค์มีสิทธิ์มากมายกว่าโดมินิกซะอีก จนมาถึงงานแต่งงานของแฟรงค์กับเอวาทั้งคู่มีความสุขกับชีวิตคู่เป็นอย่างมากจนนักสืบทูโปที่ได้สืบข่าวมาว่าแฟรงค์เป็นพ่อค้ายาและได้ทำธุรกิจอยู่ในเมืองที่นักสืบทูโปกำลังปกครองอยู่นักสืบทูโปจึงเข้าไปหาแฟรงค์และบอกเงื่อนไขกับแฟรงค์ไปว่าถ้าอยากจะอยู่ที่เมืองแห่งนี้อย่างสงบสุขต้องจ่ายให้กับนักสืบทูโปเป็นค่าคุ้มครองเดือนละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต้องจ่ายให้กับเขาเท่านั้นถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ พอแฟรงค์กลับไปถึงบ้านเขาโกรธจัดเป็นอย่างมากพวกตำรวจพวกนี้หากินง่ายมากใช้เงินจากพวกขายานอนกินอย่างสบายใจ แต่จากมายังทีมของนักสืบโรเบิร์ตพวกเขาได้ข้อมูลมาแล้วว่าแฟรงค์ลูคัสเกิดที่กิกโบโลเคยถูกจับมาสองครั้งถึงสามครั้งในการพนันและการพกอาวุธปืนไม่มีทะเบียนเขาขับรถให้กับบ๊อบบี้จอห์นสันอยู่สิบห้าปีคอยคุ้มกันและคอยเก็บเงินให้กับบ๊อบบี้โดยแฟรงค์มีพี่น้องอยู่ห้าคนแฟรงค์เป็นคนโตสุดและมีญาติอีกเพียบโดยพี่น้องแต่ละคนจะมีร้านเป็นของตัวเองอยู่บรูคลินมีร้านซักแห้งเมเวียนอยู่ควีนมีธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เทอร์แลนด์อยู่นวกมีร้านขายวัสดุเทอร์เนอร์อยู่บองมีร้านขายยางและฮิวอี้อยู่เบอร์แกนเคาน์ตี้เปิดอู่ซ่อมรถกิจการทั้งหมดของพวกเขาแค่เป็นการบังหน้าเท่านั้นทั้งหมดเป็นจุดรับยาเพื่อกระจายสินค้าไปที่ต่างๆและชีวิตของแฟรงก์ก็เหมือนกับบ๊อบบี้เขาชอบที่จะแจกจ่ายสิ่งของต่างๆให้กับคนจนทั้งอาหารของใช้เพื่อประทังชีวิตบ๊อบบี้สอนเขามาดีตอนนี้พวกโรเบิร์ตไม่มีหลักฐานที่จะมาเล่นงานแฝงโรเบิร์ตจึงอยากจะหาใครสักคนมาเป็นสายให้กับพวกเขาแต่มันก็ยากเพราะคนของแฝงเป็นเครือญาติกันทั้งนั้น ตัดฉากมายังแฟงฮิวอี้น้องชายของเขาก็เข้ามาแจ้งว่าพวกเขามีปัญหากับแก๊งของนิกกี้เรื่องยาเสพติดแฟงจึงเข้าไปคุยกับนิกกี้กับปัญหาที่เกิดขึ้นมาบ่อยมากโดยนิกกี้มันเอายาบลูแมจิกของแฟงเอามาผสมเพื่อให้มันเจือจางเพื่อเพิ่มปริมาณให้มากขึ้นแล้วส่งขายเป็นชื่อบลูแมจิกเหมือนเดิมจนมันทำให้เสียชื่อบลูแมจิกจนหมดบลูแมจิกต้องเป็นยาบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นคือสิ่งที่แฟงต้องการแฟงจึงไม่พอใจนิกกี้เป็นอย่างมากที่ทำแบบนี้แฟงได้บอกกับเขาไปว่านิกกี้จะซื้อยาของเขาเท่าไหร่ก็ได้จะเอาไปทำอะไรก็ได้เขาไม่ว่าแต่ห้ามใช้ชื่อบลูแมจิกในการค้าขายด้วยเด็ดขาดนี่คือข้อตกลงกันถ้ายังเตือนไม่ฟังอีกแฟงไม่ปล่อยนิกกี้ไปแน่ ตัดฉากมายังโรเบิร์ตตอนนี้เขาได้ขึ้นศาลร้องเรียนเรื่องสิทธิการเลี้ยงดูลูกโรเบิร์ตที่คิดทบทวนอยู่นานเรื่องความปลอดภัยของลูกเพราะเขาในตอนนี้ก็กำลังตามจับแก๊งมาเฟียค้ายาขนาดใหญ่ของเมืองถ้าลูกอยู่กับเขาต้องเป็นอันตรายอย่างแน่นอนเขาจึงยอมให้ลูกไปอยู่กับภรรยาของเขาที่ลาสเวกัสจะได้ปลอดภัยถ้าเขาว่างเมื่อไหร่เขาจะไปหาลูกเองโรเบิร์ตก็คิดถูกแล้วที่ตัดสินใจไปแบบนี้ ตัดฉากมายังแฝงหลังจากการแต่งงานกับเอวามาได้สักระยะหนึ่งความรักของทั้งคู่ก็ไม่เคยน้อยลงไปเลยวันนี้แฝงได้พาเอวาไปฉลองคริสต์มาสในขณะที่เขาขับรถอยู่นั้นกลับมีรถไล่ตามทั้งคู่มาแฝงจอดรถเพื่อลงไปซื้อของพวกมันก็ได้โอกาสขับรถเข้ามาพร้อมปืนถล่มยิงกะว่าจะฆ่าแฝงให้ตายแต่โชคดีที่เขารอดมาได้เขาแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นพี่น้องของเขากลับมองว่าต้องเป็นฝีมือของนิกกี้ที่มีปัญหากับเขาอยู่ตอนนี้แน่นอนแต่แฝงกลับมองว่ามันไม่น่าจะใช่ฝีมือของนิกกี้ตอนนี้เขาไม่มีหลักฐานแฝงจึงไม่อยากจะให้เปิดศึกกับใคร ตัดฉากมายังนักสืบทูโปเขาเข้ามาหาโรเบิร์ตและบอกกับโรเบิร์ตไปว่าเขาอยากจะทำงานร่วมกับโรเบิร์ตเพราะเขาได้ข่าวมาว่าแฝงถูกลอบทำร้ายที่นักสืบทูโบเสนอตัวเข้ามาช่วยเพราะแฝงเป็นถุงเงินของนักสืบทูโปถ้าปล่อยให้แฝงตายเงินที่ได้ทุกเดือนก็จะหายไปในทันทีแต่โรเบิร์ตก็ตอบปฏิเสธไปโดยโรเบิร์ตรู้นิสัยของนักสืบทูโปเป็นอย่างดีและรู้จุดประสงค์ของนักสืบทูโปโรเบิร์ตจึงจะไม่ขอร่วมมือกับนักสืบทูโป ส่วนแฟงก็เข้าไปคุยกับโดมินิกถึงเรื่องที่เขาถูกทำร้ายแฟงอยากจะรู้ว่าพวกมันเป็นใครกันแน่ทำไมมันกล้าที่จะเล่นงานเขาได้ขนาดนี้โดมินิกก็ตอบไปว่ามีหลายกลุ่มที่เกลียดแฟงพวกแก๊งที่ธุรกิจของพวกเขาเจ๊งจากการสำเร็จของแฟงหรือคนที่มีอำนาจทางการเมืองที่แฝงไม่ได้จ่ายพวกเขาศัตรูของแฟงมีมากมายจนไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนกันแน่แฝงจึงต้องอยู่อย่างหวาดระแวงแต่ธุรกิจของเขาก็เติบโตเป็นอย่างมาก จนมาถึงวันที่สงครามเวียดนามกำลังจะจบลงทหารอเมริกากำลังถอนกำลังจากเวียดนามและนี่จะเป็นปัญหาของแฟรงค์เรื่องยาเขาจึงโทรหาเนตแฟรงค์ต้องการยาสองตันส่งเครื่องมาโดยด่วนแต่เนตก็ทำไม่ได้และบอกกับแฟรงค์ไปว่ามันจบแล้วทหารกำลังถูกเกณฑ์กลับอเมริกา ด้วยเหตุนี้แฟรงค์จะต้องรีบแก้ปัญหานี้เพื่อไม่ให้ธุรกิจของเขาต้องสะดุดแฟรงค์จึงตัดสินใจเดินทางไปหาเนตอยู่ที่กรุงเทพเพื่อหาทางออกร่วมกัน ส่วนน้องของแฟรงค์อย่างจิมมี่ก็เมายาหนักจนยิงแฟนของตัวเองลูกทีมของโรเบิร์ตที่ซุ่มดูอยู่นั้นจึงเข้าไปจับตัวของเขาโรเบิร์ตจะตั้งข้อหาเขาในข้อหาพยายามฆ่าติดคุกสิบห้าปีพวกโรเบิร์ตก็เริ่มข่มขู่ให้เขากลัวและโรเบิร์ตจึงยื่นข้อเสนอกับจิมมี่ให้จิมมี่เป็นสายกับพวกเขาใช้เครื่องอัดเสียงเพื่อหาข้อมูลมาให้กับโรเบิร์ตถ้าทำได้โรเบิร์ตจะปล่อยตัวเขาไป จิมมี่ที่กลัวติดคุกเอามากๆเขาจึงตอบตกลงเขาจะทำให้หักหลังพี่ของตัวเองจิมมี่จะทำงานนี้เพื่อแลกกับอิสรภาพ ส่วนแฟรงค์หลังจากที่ไปเจรจาที่กรุงเทพเขาก็ทำสำเร็จจะมีการส่งยาเข้าไปที่อเมริกาสองตันแฟรงค์จึงโทรหาฮิวอี้ให้เตรียมขนส่งยาสองตันจากเครื่องบินทหารหลังจากที่แฟรงค์ให้ข้อมูลไปตามนัดเจมี่ที่อัดเสียงคำสั่งของแฟรงค์มาได้ทั้งหมดแล้วเอาเสียงที่อัดได้ไปให้กับพวกโรเบิร์ตฟังเมื่อโรเบิร์ตได้ข้อมูลมาพวกเขาก็เตรียมคนดักรอเครื่องบินทหารเมื่อเครื่องบินลงจอดพวกโรเบิร์ตก็โชว์หมายค้นทันทีพวกเขาเข้าค้นเครื่องบินทันทีพวกเขาลื้อค้นทั้งลำและความหวังที่ว่าจะต้องเจออย่างแน่นอนแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอรื้อค้นทุกส่วนก็ไม่เจออยู่ดีแต่มีสิ่งเดียวที่โรเบิร์ตยังไม่เช็คนั่นก็คือโลงศพของพวกทหารกล้าแต่คนใหญ่คนโตก็ห้ามไว้ก่อนควรให้เกียรติกับพวกทหารผู้เสียสละให้กับประเทศทำให้การตรวจค้นในครั้งนี้จึงจบลงแค่นี้ โรเบิร์ตที่สงสัยกับโลงศพของทหารพวกเขาจึงติดตามโลงศพทั้งหมดว่าไปอยู่ที่ไหนกันบ้างและพวกโรเบิร์ตก็มั่นใจว่ายาทั้งหมดต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน แต่ฉากมายังแฟงเขาเดินทางมาถึงอเมริกาลูกน้องของเขาก็เข้ามาบอกว่านักสืบทูโป้บุกมายังบ้านของแฟงขนเงินของเขาหนีไปจนหมดเงินสำรองของแฟงไม่มีเหลือแล้วแฟงโกรธไปอย่างมากเขาต้องจ่ายกับนักสืบทูโป้ทุกเดือนแต่นักสืบทูโป้กลับมาเล่นกับเขาแบบนี้แฟงจะไม่ปล่อยให้นักสืบคนนี้ไปแน่แฟงเตรียมปืนเพื่อจะไปฆ่ามันแต่แม่ของเขาก็ห้ามเอาไว้ก่อนจนแฟงได้ใจเย็นลงมีสติกลับขึ้นมาได้ แต่ฉากมายังทีมของโรเบิร์ตพวกเขาสังเกตการอยู่นานเห็นโลงศพของพวกทหารเข้าไปในอาคารจนมีรถบรรทุกวิ่งเข้ามาคันหนึ่งคนที่เข้ามานั่นก็คือญาติของแฟงพวกเขาจำได้พวกมันเข้าไปขนยามากมายออกมาแล้วก็ขับออกไป ตามที่โรเบิร์ตคิดจริงๆยาทั้งหมดอยู่ในโลงศพทหารพวกโรเบิร์ตจึงขับตามพวกมันไปจนไปถึงตึกของพวกมันยาทั้งหมดถูกขนไปไว้ตรงนี้เพื่อแจกจ่ายไปยังที่ต่างๆโรเบิร์ตจึงโทรเรียกกำลังเสริมเพื่อจะบุกเข้าไปจับกุมทุกคนพวกตำรวจนับสิบแบ่งเป็นกลุ่มดักทางหนีทุกทางจนพวกเขาขึ้นไปถึงชั้นผลิตยาพวกเขาเตรียมความพร้อมและบุกเข้าไปจนเกิดการยิงถล่มกันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายพยายามยิงต่อสู้กันและพวกตำรวจก็สามารถจัดการพวกมันไปได้แต่ฮิวอีที่กำลังจะวิ่งหนีไปจนโรเบิร์ตวิ่งไล่ตามและจับตัวเขามาได้ตอนนี้สถานที่กระจายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของแฟรงก์ก็ถูกตำรวจทำลายและรายต่อไปก็คือการจับกุมแฟรงก์ลูคัส พอแฟรงก์เดินออกมาจากโบสถ์พร้อมกับแม่และภรรยาของเขาตำรวจที่รออยู่ก็ได้เข้าจับกุมแฟรงก์ทันทีและพี่น้องของเขาก็ทยอยถูกจับทีละคนจนสุดท้ายแล้วครอบครัวและพี่น้องของแฟรงก์ก็ถูกจับจนหมด ขณะที่แฟรงก์ถูกโรเบิร์ตสอบสวนอยู่นั้นแฟรงก์ก็ยื่นข้อเสนอไปว่าจะจ่ายเงินให้กับโรเบิร์ตจำนวนมากเพื่อแลกกับอิสรภาพของแฟรงก์แต่โรเบิร์ตก็ไม่รับเขาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเขาแค่อยากจะได้รายชื่อคนที่มีเอี่ยวกับเรื่องนี้พวกตำรวจชั่วที่รับเงินจากแฟรงก์ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือเขาต้องติดคุกตลอดชีวิตอย่างแน่นอนแฟรงก์จึงได้ตัดสินใจเอาด้วยกับโรเบิร์ตเขาเกลียดพวกตำรวจที่ไถเงินเขาอยู่แล้วแฟรงก์จึงบอกรายชื่อตำรวจทุกคนหลังจากนั้นพวกตำรวจก็ถูกจับไปทีละคนพวกตำรวจถูกกวาดล้างตำรวจทุจริตจำนวนมากจนสุดท้ายแล้วเหลือแค่คนสำคัญก็คือนักสืบทูโป ส่วนนักสืบทูโปก็รู้ชะตากรรมของตัวเองเขาจึงได้ตัดสินใจชิงฆ่าตัวเองตายเพื่อหนีความผิดหลังจากนั้นศาลก็ได้ตัดสินว่าแฟรงค์ลูคัสผิดจริงและเขาก็ต้องโทษจำคุกเจ็ดสิบปีเขามีทรัพย์สินและเงินมาจากการขายยามากถึงสองร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์ สมาชิกสามสิบคนในตระกูลของแฟรงค์ถูกจับข้อหาค้ายาเสพติดส่วนภรรยาของแฟรงค์ก็ทิ้งเขาไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และแม่ของแฟรงค์เองก็ได้ตายในปีถัดไป ส่วนโรเบิร์ตก็ลาออกจากการเป็นตำรวจเขาทำงานเป็นทนายความอย่างเต็มตัวลูกความของเขาคนแรกก็คือแฟรงค์ลูคาสจากการให้ความร่วมมือของแฟรงค์ทำให้เขานั้นต้องโทษจำคุกลดลงมาเหลือสิบห้าปี หลังจากเวลาที่ผ่านไปแฟรงค์ได้พ้นโทษออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แฟรงค์ได้กลับสู่ย่านฮาเลมเหมือนเดิมกลับสู่ชีวิตของเขาที่ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องโคตรคนตัดคมมาเฟียหนังในปี สองพันเจ็ด ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ